มากเลย
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ bor klua view bor klua view welcome โอ้มีแมวมีจ้อง
ไม่ได้ห้าพันห้าก็มาอีกสองเก้าพันสอง ไอ้นี่แต่ก่อนข้างล่างมีรีสอร์ท แล้วมัน
แมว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 
อะไรคือ
แมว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 
ช่วยกันปรึกษาเวลา
แมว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 
พวกมึงเริ่มเข้าสู่ขั้นแรกแล้วนะ ว่ากันไม่ว่าอะไรเลย
แมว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 
ไม่ใช่นี่มันคือศักดิ์ศรีใช่
โอ้ยครับวิว Welcome to bor klua view ครับ นั่งไหนพี่ ฮะ มีอะไรบ้างพี่แนะนำเมนูหน่อยเอาที่เขา
ยำผักกูดมีไก่มะแขวนมีขาหมู
ขาหมูเลยนะพี่
ขาหมูทอดนะคะขาหมูมือบอก
อ๋อ แล้วก็อะไรนะเมื่อกี้ที่พี่อะไรแกงเลยนะ
เอ่อยำผักกูดค่ะแล้วก็ไก่มะแขวน
อ่ะเอายำผักกูดกับไก่มะแขวน มึงอยากนั่งล่างเหรอมะแขวนครับที่ผมบอกว่ามันเป็น signature ของจังหวัด Nan เลยก็ว่าได้นะ แล้วก็ที่นี่มันพิเศษยังไงคือมัน original ครับ The fried chicken at bor klua district เอาให้ดูนะนี่มะแข่นเนี่ยภาษาอังกฤษคือ Zanthoxylum limonella หรือ Mulilam or Indian Prickly Ash Tree Indian Ivy Rue เอาเลือกเอาสักอันนะมันรู้สึกมันจะยากเหลือเกินกินดีกว่า กูเสียสละให้มึงกินขาไป ขาเกย กินชิ้นนี่มันต้องกินกับมะแขวนด้วยนี่
หาเล็บตีน
นี่นี่นี่ มันคือ Indian อะไรไม่รู้อ่ะเป็นเครื่องเทศอ่ะ
มาแล้ว
จะมาเหรอ อืม มันหอม หอมมะแข่น อร่อย
คนชอบก็ชอบเลยนะแต่ไม่ชอบก็ ไม่ไม่ไม่กินเหมือนกัน
มันมันขิวใช่ไหมเขาเรียกมันขิวเนาะ
ไม่ค่อยนะ
แล้วแต่คนชอบ
ครับ
You can smell um Indian prickly ash tree อะไรไม่รู้มะแข่น อีกจานหนึ่งเป็น ผักอะไรนะพี่
ผักกูด
ผักกูด
ผักกูด เดินลงมาเดินลงมาเดินกลับ
แล้วเดินขึ้นเดินลงกับไอ้นกมันน่ะ ตามมัน
เฮ้ยเดี๋ยวหลังๆนี้เขาน่ารักขึ้นนะในเฟซในอะไร
ห้าร้อยเมตรได้ก่อน
เออ
ฮะ
เริ่มเป็นเพื่อน
แต่จริงๆนกนก
ห้าร้อยเมตรได้ก่อน
เนี่ยเขาไปสะพานแล้วอ่ะ
ไม่แต่จริงๆนกมันนิสัยดีนะพี่ถ้าไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องผู้ชายนะ
ไปไหน มาลั่น ไปสะพานใหม่กะ
ไม่มีเรื่องผู้ชายมันนิสัยดีนะ
แต่เขาจะย่างงานเนี่ยกะ
มันไปไปอบรมนิคอนกับผมแทบจะทุกคอร์สเลยนะ
ติดแล้วยังมีแต่ว่า
ที่ไปอ่ะ เออ
จะมีงานของอี bor klua นี่กะ
แต่ขนาดสนิท
เฮ้ยเป่งมันโวยวายในไลน์ทีนึง
ไอ้เป๋งไปกดออกเลยกดกดไอ้นกออกเลย ก็คิดดูขนาดขนาดมันสนิทสนิทกับผมอ่ะดูที่นอนด้วยกันน่ะแม่งจะฆ่าผมตายไอ้นกมึงอย่าชนะมึง
ร้าน ป้อมอาหารร้านลุงนั่นกับร้านนั้น
ไม่เก๋ไม่เก๋อกหัก
ร้านอีสะพานนั่นน่ะลุงลุงบ่เกลือนั่นน่ะ
เขาแอบรัก เพื่อนร่วมคลาส
ทั่วไปก็ขายขาสั้น
ไอ้นั่นก็ไปหลอกเขาว่าเขาทำแบบ
อ่าบรรยากาศหน่อย ไง
อืม
ชมวิว
ครับ เน้น feeling เน้นคน ครับ
นี่ครับไก่ทอดมะแขว่น
ได้
อืมอืมอืม
ครับ ได้เลย
อร่อย
ครับ ได้เลย ครับผม
ยำผักกูด
อืม add ผมได้ไหมพี่ ตอนนี้โทรศัพท์เน็ตผมมันกากๆครับ ได้ได้ ครับผม ครับ ได้พี่ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ นี่นี่ใบเตย หอมอ่ะ
คืออะไร ใบเตย
กินได้เหรอเนี่ย กินได้ครั้งเดียว ตายเลย
มันถามเขาถามอะไรมันก็บอกถามโง่โง่
ก็อยู่ที่ร้าน bor klua ริเวอร์วิวครับ Very good food. Very good taste. Very good view. จะขอแนะนำครับ
เปิดไปก้อยดู พันข้าวเหนียวแป๊บ ยัดเข้าไป มันข้าวเหนียวกินส้มตำ ของที่ขายเราต้องแยกกินเอง
มาถึงที่ปัวนี่ยังเจอแฟนคลับนะ
ไม่ไม่ไม่ข้าวตำข้าวสวยเนี่ยเป็นข้าวเหนียว
สุดยอด
ก้อยอาจชอบ แดกแปลว่ายัด ปลาแดกปลาแดกก็คือยัดเข้าไปในเขาเรียกแดก
แดกดัน
ภาษาไทย
ก็คือแดกดัน
มันจะภาษาภาคกลางด้วยซ้ำ แดกมีหลายมีมีเกือบทุกภาคนะแดก น้ำปลา
มาแล้วครับเป็น
แต่กินเหล้าเนี่ย
ปลา
มด
เต็มๆชื่ออะไรพี่
ไม่รู้ใครสั่ง
แกงคั่วไก่เมืองค่ะไก่สั่งเอง
แกงคั่วไก่เมืองเออ
เหรอโอ้
เห็นแม่บอกทำงาน
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว มันกินได้ทั้งอันไหมเนี่ยพี่หรือหรือว่ามีมีมีกระดูกอ๋อมีกระดูกมี
จัดลำเออ
กินไม่ได้ก็คายออก
กระดูก
จัดลำจัดลำ
อ๋อต้อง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 ระวังนิดนึง
กระดูกกลืนเนื้อเคี้ยว
แกงคั่วไก่
อ๋อนี่โอ้เนี่ยเนี่ยมันมีกระดูกนะ
กระดูกมันอยู่นี่กระดูก
ยัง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  ยังยังยัง โอ้นี่ก็เล่นไปเรื่อยเนาะนี่เออมันมีกระดูกอย่างนี้นี่ อ๋อกินไหม
เฮ้ยมีคนติดตามมันนั่งเลย เล่น
ใน YouTube อะค่ะ
อืม
ฮักเซีย
ฮักเซีย
พี่ไปดูนะพี่
<laughs> พี่โจเขาสกัดดาวรุ่งอย่างเดียวกด
อืม
report ได้ใช่ป่ะ
เซ็ง report ด้วย
อืมอืมอร่อยอืมอร่อยพี่มันเป็นไก่บ้านจริง เขาเรียกไก่เมืองเหรอพี่
ฝรั่งฝรั่งติดตามเขาเลย
ไก่เมืองเหรอพี่
ถ้าภาษาเหนือเรียกไก่เมือง
อ๋อ
คือไก่บ้านนั่นแหละ
แต่มันจะมีกระดูกเยอะนิดนึงนะ แต่อร่อย เยี่ยมเลย
อะไรหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่เขาจะอธิบายละเอียด
เอ๊ะ
อะไรที่คนอื่นเขาไม่ค่อยใส่ใจอ่ะ
เออเขามองข้ามเลยผมว่าเขาเก่งนะ
เออเขาจะลงรายละเอียดที่จุดนี้
เออลงรายละเอียดเหมือนแบบแบบ
หัวปลาหัวปลา
การกินหัวปลา
วิธีการกินหัวปลาพี่ ตรงไหนก่อนครับ
เอาตรงแก้ม
ตรงแก้ม
ตรงนี้ตรงนี้
เมื่อคืนเมื่อคืนนี้เพิ่งดูคลิปลับที่ที่พ่นใส่กล้องอ่ะ
เออนั่นแหละ
เมา เมาไปกินบะหมี่ แล้วก็อัด สำลักเส้นบะหมี่
เนื้อมันจะอยู่ตรงนี้
เต็มกล้อง
ตรงนี้ไงเนื้อมัน
เดี๋ยวอยู่ตรงแก้ม
ตรงนี้
ตรงหัว
อ๋อ
นี่แถวนี้หัว
เห็ด
เฮ็ดเฮ็ดฟิต
เฮดฟิต
เฮ็ดฟิต
yes
บะหมี่เห็ดเมาะ
แมน
ประมาณเฮ็ดเมา
เมา
เห็นปะ
แต่แต่สู
เห็ด
อ๋อเนื้อก็จะออกมาอย่างนั้นเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
แล้วพี่เขาจะกล้าใส่ปากวะเนี่ย
ต้อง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 มี
ต้องต้องทำท่าแบบต้วมแบบนะ
เอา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 
ขนาดอะไรประมาณ
เอาเอาซอสซอสไหมพี่ซอสไหมหรือว่าไม่เอา
ไม่เอาละ
อันนี้ไม่ใช่ซอส
ไม่ใช่ซอสธรรมดานะเว้ย
ซอสอะไร
ซอสพริก
ของไอ้นี่ของไอ้อะไรนะขาหมูเออหัวใจเพชร
น้ำจิ้มขาหมู
แทบแห้ง
ล้ำแต่แต่
อันนี้เยอะสี่ร้อยเมื่อก่อน
เบอร์สอง
สามร้อยโล
เออ
เดี๋ยวนี้พันพันซีซีนี่สองร้อยโลร้อยร้อยกลาง
ไปเจริญรอยตามเขา
นึกออกปะ
ไปถึง
งั้นเราก็เปลี่ยนไปเลย
ใช่
ทันวะล่ะแต่ฮักเซียมก็ติดระดับหนึ่งแล้วนะ
ยังไงก็ทัน
ใช่ พอ
เอาจริง แต่ชื่อเนี่ยไม่เกิด
ไม่เกิดฮัก